แต่วันหนึ่งพี่เอ๋บอกว่าเวลาเมื่อมันคลิกแล้วมันลงตัวเป๊ะแล้วแกก็สอนหนูอีกว่าชีวิตคู่นะมันอยู่ที่เราสองคน
อืม
ไม่ได้อยู่ที่บุคคลที่สาม
ค่ะ
ถ้าเราเราจะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันเนี่ยเราจะอยู่ด้วยกันคือการตัดสินใจของเราสองคนอย่าไปเอาบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง
ซึ่งพี่กบเจอทุกอย่าง เช่น
หนูเจอทุกอย่าง
แน่นอนการเป็นดารา ในตอนนั้นน่ะ
ใช่
อาชีพดาราเป็นอาชีพหนึ่งที่อาจจะมีบางคนด้อยค่าด้วยซ้ำว่า
อ๋อเต้นกินลำกินหนูก็โดนอ่ะหนูก็โดนมาเต้นกินลำกินหนูตกถังข้าวสารบ้างอะไรบ้างคือเขียนทุกอย่างเนี่ยแต่งฟ้าสายฟ้าแลบขนาดนี้ต้องท้องแน่ๆเลยหนูเป็นคนหนึ่งหนูจะไม่ไม่แคร์ไม่สนใจกับคนที่ไม่มาพูดอะไรกับหนูแบบนี้โดยที่ไม่รู้จักหนู
อ่า ค่ะ ค่ะ และการปฏิบัติตัวต่อคนต่ออย่างคนรอบๆข้าง พี่เอ๋ก็น่าจะต้องเป็นคนที่อยู่ในแวดวงหนึ่ง
ค่ะ ใช่ใช่
มีไหมคะที่เราเจอแล้วรู้สึกแบบ โอ๊ย มีคนแบบนี้ด้วยเหรอ ทำไมถึงแบบ
มีอ่ะ
เหมือนเขาเขาไม่รับหรือเขา
เออ
เขาไม่รับ
อ๋อเหรอ
คือบางคนอ่ะเขาจะ action กับเราชัดเจนเพราะว่าเราเป็นดารา
ค่ะ
เขาไม่รับอ่ะ
ไม่รับเลยเหรอ
ไม่รับพี่มีมีสังคมบางกลุ่มหนูบอกได้เลยว่าเขาไม่รับเลยสมัยก่อนยี่สิบกว่าย้อนหลังกลับไปนะมันไม่ได้เหมือนสมัยนี้นะ
ไม่รับคือ
สวัสดีค่ะท่านหนูสวัสดีเขาไม่สวัสดีหนูนะพี่เขาไม่ยกมือไหว้นะเขาไม่รับไหว้คุณไม่
ไม่รับไหว้
เหมือนเหมือนมองไม่เห็นเราอย่างเงี้ย
ต้องหวัดดีฉันหรอก ใช่ค่ะคือมองไม่เห็นแล้วก็พาพี่เดินเข้าไปเลยถ้าให้เกียรติหนูหนูให้เกียรตินะแต่ถ้าไม่ให้เกียรติหนูหนูก็ไม่จำเป็นต้องให้เกียรติคุณคนเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน
อืม ค่ะ
ฉันจะเป็นดาราแต่ฉันก็เป็นคนคุณก็เป็นคนเหมือนเราหนูก็เจอเยอะจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยหนูก็เดินไปแล้วหนูก็เดินแล้วหนูหนูก็ร้ายนะถามไปว่าหนูก็ร้ายเนาะ <laughs> พี่ถึงเนี่ยไม่เป็นไรไม่ยิ้มเลยหนูบอกไม่รู้จะยิ้มทำไมแล้วก็เสร็จแล้วหนูก็บอกเลยป๊าหนูไม่มางานแบบนี้อีกแล้วนะหนูเหนื่อย
ค่ะ
เหนื่อยที่จะต้องหลอกตัวเองอะเฮ้ยถ้าหนูต้องไปนั่งเฟกตัวเองไปหลอกเขาแล้วต้องมานั่งยิ้มหนูบอกหนูก็ไม่อยากทำอย่างนี้ไงหนูก็บอกว่าอย่าฝืนหนูเลยคือโชคดีเขาเป็นคนเข้าใจไงก็จะสังเกตว่าหนูจะไม่เคยออกงานสังคมจะเป็นซีโรซีเลบหนูจะไม่เคยไปเลยหนูก็แค่บอกว่าให้บอกหนูมาว่างานนี้จำเป็นต้องไป
ค่ะ
ก็จะไป
พี่เอ๋ล่ะคะ ต้องปรับตัวอะไรไหมคะ กับการเป็นสามีของพี่กบปภัสรา
ต้องเที่ยวกับผู้หญิงน้อยลง
พี่เอ๋
ผู้หญิงที่แบบ
พูดข้อแรกเลยเห็นไหม
คือเราจะต้องแบบทำตัวเป็นคนดีอ่ะไม่ไม่ได้ไม่ได้พยายามแต่ว่าคือเราก็เลิกอ่ะกลัวเขาไม่เข้าใจบางทีสมมติเพื่อนมาทักเนี่ยผู้หญิงมาทัก
เออ ค่ะค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็รู้จักเยอะเพราะว่าช่วงนั้นเที่ยวเยอะมากบ้านไม่ได้กลับเลยมีอพาร์ตเมนต์อยู่ใกล้ๆกระทรวงเนี่ยพอตอนเย็นเสร็จปั๊บเราก็จะไปเที่ยวเกิดเข้ามาทักก็บอกเขาไปแล้วว่าไม่สำคัญนะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จำไม่ได้อยู่แล้วว่าว่าเป็นใคร เพราะฉะนั้นก็เดินเดินไปก็แล้วกัน
หรือพี่จำไม่ได้นะอย่างที่จะบอก
ใครว่าแฟนบอกว่าเนี่ยคนนี้จำไม่ได้
อีกอันหนึ่งเห็นบอกว่าที่ต้องเป็นการปรับเพราะว่าพี่เอ๋เองเป็นคนที่พูดจาโผงผาง
หนูมีความรู้สึกว่าจะพูดกับเพื่อนหรืออะไรถ้าถ้ามันเป็นที่ที่ไม่ได้เป็นเป็นที่สาธารณะมากกว่าหนูก็ห่วงภาพเขามากกว่าจะมาดิอะไรอย่างเงี้ยหนูฟังครั้งแรกหนูบอกเฮ้ยคือพูดงี้คือคือหนูไม่ได้เลยหนูหนูเคยสวนไปก็ไงหนูบอกอย่านะอย่ามาพูดอย่างนี้
ค่ะ เห็นบอกว่ามีมีเรียกว่ายายนี่ยายนี่อย่างงี้ด้วยนะ
เออเยนี่หนูบอกใครเยนี่หนูพูดอย่างเงี้ย
ตอนหลังเนี่ยดาหลิงเลยนะ
ดาเล
ที่รักทุกคำอันนี้
ดาเล แล้วตอนหลังก็เป็นทันนี้ทันนี้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เลยนี้เขาตลอดเวลา
หรือเดี๋ยวนี้ก็เลยจะเป็นนี้นี้
อ๋อ
โอ้ไม่ได้หรอกกลัว ดุเห็นอย่างนี้นะดุมาก โอ้ยตาก็มองทีละลาย
แต่เราไม่ค่อยมีทะเลาะกันเราไม่ค่อยมีเรื่องทะเลาะกันเราจะมีกันมาหลังๆจะเป็นแค่เรื่องลูกมากกว่าแต่ถ้าในชีวิตคู่ของเราสองคนอ่ะถ้าจะไม่มีอย่างที่กบบอกว่ามีความสุขมาตลอดพอวันหนึ่งเราเจอความทุกข์อ่ะโอ้โหเราเหมือนเรารับมันไม่ได้นะตอนแรกเราตกใจ
นะพูดถึง ไม่มี
แล้วของเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นความทุกข์ที่ความทุกข์เล็กๆอ่ะมันเป็นความทุกข์ใหญ่นะถ้าวันหนึ่งเขาเดินไม่ได้เขาต้องนั่งวีลแชร์อย่างเงี้ย
ค่ะ สุขภาพเลยค่ะ
คือมันมันเป็นอะไรในสำหรับครอบครัวเรามันแย่นะสภาพจิตใจเราไม่เคยเรียนรู้ความทุกข์อ่ะเรารู้แต่ความสุขพอเรามาเจอความทุกข์วันหนึ่งเราก็เราปรับมันเราเรียนรู้กับมันอยู่กับมันในทุกๆวันเราให้กำลังใจกันเราดูแลกันไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะกลับเข้ามาหาความสุขของเราเหมือนเดิมที่เรา เหมือนที่เราเคยเต็มร้อยนี่แหละ
ไหนๆพูดถึงเรื่องลูกแล้วก็ต้องขออนุญาตสักนิดหนึ่งตอนที่ตั้งใจจะมีน้องเหนือก็มีความ ยากลำบากวุ่นวายเกิดขึ้นเหมือนกัน
เยอะมากต้องบอกผู้หญิงเวลาท้องสาวเนี่ยเราก็จะไม่รู้หรอกว่าเราท้องก็มีแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะคือท้อง
ค่ะ
ก็ตอนนั้นก็กำลังบ้าขี่ม้าก็ไปเรียนขี่ม้ากันที่เชียงใหม่แค่รู้สึกแค่ว่าตัวเองเป็นคนไม่เคยนอนกลางวันไม่เคยกินเก่งสองชั่วโมงหิวได้สองชั่วโมงหิวครับจนผ่านไปวันที่สี่บ้างบอกป้าร่างกายหนูเป็นอะไรวะเนี่ย นอนอีกแล้วกินอีกแล้วจะกินกะปิกินมะม่วงดอง
กลาง ขับรถไปเจอรถเข็นมาหยุดหยุดหยุด
อยู่ไกลแค่ไหนก็เห็น
วิ่งข้ามถนนไปซื้อ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราวะเราเป็นคนไม่เคยเป็นอย่างนี้พี่เอกก็เลยบอกงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับกรุงเทพเลยแล้วก็ไปไปหาหมอดีกว่าเป็นอะไร
แสดงว่าเอ๊ะใช่ไหมเราเอ๊ะ
หมอบอกว่าท้องเดือนครึ่งมันก็ได้สักประมาณก็สองอาทิตย์กว่ามั้งคะก็เลือดออก ตอนกลางคืนมั้งที่มันมาเป็นก้อนแหละมาถึงที่โรงพยาบาลเล่าอาการให้ฟังแล้วก็บอกหมอเขาบอกกันเดี๋ยวไปเข้าเข้าห้องผ่าตัดแล้วก็เสร็จก็จนหนูก็ฟื้นมาหนูก็ไม่ไม่ได้รู้เรื่องว่าทำอะไรหนูก็ฟื้นมาแต่ก็มาถึงที่ห้องก็บอกทำใจสบายสบายนะเขาไม่อยู่แล้วนะ หนูช็อกไปเลยอะ
เราไม่ได้คิดไว้เลยใช่ไหม
ไม่ได้รู้เรื่องว่าหมอเขาพูดแบบนิ่มมากเขาบอกว่าไม่คิดว่าจะแท้งไงเขาบอกแบบคือหนูแบงค์ไปเลย
ไม่คิดว่าจะแท้ง
คือแบบงงมากแล้วก็แบบจะเอาเลือดออกจากตัวเนี่ยออกไม่ได้อะมัน stop ทั้งตัวเลยอะมันเหมือนร่างกายมัน stop อะหนูก็ช็อกไปแล้วก็นอนไปนิ่งๆแล้วก็ไม่รู้เรื่องไม่ว่าตัวเองคือเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราจนกลับมาบ้านก็นอนบนเตียงนอนมองเพดานอยู่สามเดือนไม่ได้ไปไหนเลย
ตอนนั้นสามเดือน
สามเดือน
ค่ะ
ก็นอนตรงนั้น
คือเป็นความเสียใจสุดๆจนช็อกหรือเปล่าคะ
เสียใจเกินเหตุไปนิดนึงไง
มากมากอะตอนนั้นคือมากมากมากสุดแล้วก็แล้วก็คุยกันแล้วก็ไม่ค่อยจะเนี่ยตอนเช้าว่า
ว่า เออใช่เขาแบบไม่เข้าใจ ผมไม่เป็นไรเดี๋ยวทำให้ใหม่
ก็บอกว่าพี่เอ๋ก็น่ารักมากดูแลเช้าก็ไปทำงานเที่ยงก็กลับมากินข้าวเที่ยงกับหนูแล้วหนูก็จะพูดแบบมันเกิดอะไรขึ้นกับเราทำไมต้องเป็นกับเราจนแบบผ่านไปสามเดือน มันก็เหมือนฟื้นฟูแล้วก็ โทรไปคุยกับหมอหมอบอกว่าไม่เป็นไรหรอกมีใหม่ได้
เราก็เลยบอกหมอบอกไม่ต้องห่วงผมทำทุกวันเลยครับ ก็ไปวัดแล้วเสียเวลา เดือนนึงก็ท้องเลย
แล้วน้องเหนือก็มา
ใช่แบบ
ก็ก็ท้องใช่
ใช่ท้องแต่มันก็เป็นความท้องที่
แต่ตอนนั้นก็เขาก็ระวังมากขึ้นเลยตอนนี้
กลัวกลัวมากกลัว
ไม่ไปขี่ม้าไม่ไปไหนอยู่บ้านนิ่งเลย
ไม่ทำอะไรแล้วก็ มันเป็นคำพูดที่ติดตัวเองว่าลูกยังอยู่กับหนูใช่ไหมคะ
อืม
เพราะเราฝังใจอ่ะหนูไม่เคยออกจากบ้านเลยหกเดือน
อืม
กลัว
ไม่ไปไหนเลยกลัวมากกลัวหมอก็กลัวว่าเราอ่ะจะรู้สึกจะเครียดการไปแบบเขาบอกว่าคุณกบ
ค่ะ ค่ะ
ออกจากบ้านได้นะก็จะเริ่มเบาใจขึ้นแต่มันก็ยังเป็นคำถามทุกครั้งเสมอตลอดเวลาว่าลูกยังอยู่กับหนูใช่ไหมคะจนคลอดเลย
ค่ะชื่อน้องเหนือนี่ใครเป็นคนตั้งอะคะ
พี่เอตั้ง
เพราะว่า น่าจะเกิดที่ ที่เมืองเหนือนะเพราะตอนนั้นเราไปอยู่เมืองเหนือ
อ่า
นั่งรถคุยกันอยู่เขาก็มีพี่สามคนใช่ไหมก็
โน่น
ค่ะ
มีขอไข่หมดเลยอะพี่โขงพี่ขิงพี่เข็มหนูบอกจะเข่งเหรอเพราะตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าลูกชายหรือลูกสาว
ค่ะ
ขอไข่อะพี่มันมันยากแล้วก็หนูบอกจะเข่งเหรอป้าไม่ได้หรอกแล้วแกก็เลยบอกก็เหนือไง
อืม
ก็เลยบอกเออมันก็เอาชื่อนี้แหละยาวไปเลยก็เหนือพ่อเหนือแม่อยู่ทุกวันนี้ไง
และ
ไหนไหนพูดถึงขนาดนี้แล้ววันนี้ไม่ได้มาแค่สองครับมาทั้งครอบครัวเต็มๆเลยเชิญเลยครับน้องเหนือนะครับน้องเหนือนะครับสวัสดีอย่างเป็นทางการนิดนึง
ค่ะสวัสดีกันลูก
สวัสดีค่ะ
นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแต่แต่คนนี้เหรอที่บอกเหนือพ่อเหนือแม่เนี่ย
ครบเลย
ใช่
หนูว่าไม่ขนาดนั้นหรือเปล่า
เป็นยังไงบ้างคะคุณพ่อคุณแม่ดุไหม
อืม
จะดุคนละแบบแต่ว่าถ้าถ้าตอนเด็กๆอะค่ะ แม่จะดุแต่ป๊าจะตามใจสมมุติว่าหนูอยากได้ของเล่นอะไรค่ะถ้าขอแม่มันก็จะบอกว่า ก็เก็บตังค์ซื้อเองสิเก็บตังค์อยากได้อันนี้ต้องทำไงต้องทำอะไรต้องเป็นเด็กดีอ่ะฟังแม่ไม่ได้แล้วมาแล้วป้าหนูอยากได้อันนี้จังเลยโอเคเอาไปเลยสองอันเลย
เอาไปสองอันเลยลูก
สองอันเลย
สองอันเลยลูก
ใช่ป๊าเนี่ยจะตามใจ
อ
มากๆแบบโอ้โหเสิร์ฟให้ทุกอย่างเลยพอโตขึ้นมาเริ่มคุยกันรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ื ม ค่ะค่ะ
ก็จะไม่ได้จะไม่ได้ดุขนาดนั้นแหละแต่ถ้าจะดุจริงๆ ป๊าจะดุกว่าเยอะ
อืม
มากบ้านแตกและแม่ก็จะเงียบเลยแล้วป๊าก็คือแบบทรงกริ้วมากๆ
อืม
ทรงกริ้ว
ตายได้นะลูก
แต่อย่างหนึ่งที่ที่โอเคมากๆสำหรับหนูคือถ้าแม่เป็นไฟป๊าจะเป็นน้ำ
อืม
แต่ถ้าป๊าเป็นไฟแม่จะเป็นน้ำจะเป็นอย่างนี้ตลอด
อืม
แล้วคุณพ่อหรือคุณแม่คะที่ขอบัตรประชาชนเพื่อนลูก
<laughs>
เธอ
เช็คบัตรเช็คบัตร
คือคืออะไร
ใช่ปะ
เธอทำไม
ช็อตทันทีเลยช็อตทันทีเลย
ขอบัตรประชา ลูกในห้องเหรอหรือ
ไม่
ก็คนที่เขารู้จักกันแหละพี่
ขอบัตรประชาชนเลยเหรอ
ไม่ส่วน
เออก็ต้องรู้บ้างสิ
ส่วนใหญ่ผู้ชายเป็นผู้ชาย
ไม่ไม่ใช่ผู้ชายก็จะมีผู้หญิงด้วยทุก
ผู้หญิงด้วย
ทุกคนคือทุกคน
คนที่หนูสนิท เพราะว่าเรื่องที่ขอบัตรประชาชนนะคะคือมาเป็น หลังจากที่เกิดเหตุการณ์บ้านแตกมา
อ่า
พักเรื่องราวที่เรากำลังคุยกันไว้อย่างเข้มข้นกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วผมขอเป็นสะพานบุญสั้นๆกันตรงนี้นะครับด้วยความตั้งใจให้กับหลายๆคนที่มีความตั้งใจอยากจะช่วยเหลือคนตาบอดกันครับคนตาบอดเนี่ยนะฮะเขาอยู่ในโลกมืดเขาจะใช้ไม้เท้าขาวเป็นเครื่องมือในการนำทางซึ่งนับว่าเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นในการใช้ในชีวิตประจำวันของเขานะครับไม้เท้าขาวเป็นสัญลักษณ์ของคนตาบอดทั่วโลกแต่ว่าคนตาบอดไทยจำนวนไม่น้อยที่กำลังขาดแคลนไม้เท้าขาวนี้ที่จะเดินทางไปไหนมาไหนด้วยตัวของเขาเองได้ก็จะไม่สะดวกครับถ้าหากว่าขาดสิ่งนี้ถ้าคุณนึกภาพไม่ออกนะครับอยากให้ลองหลับตากันลงสักสามนาทีแล้วลองเดินในบ้านคุณเองนี่แหละครับแล้วเราจะได้เห็นภาพและเข้าใจนะครับว่าการใช้ชีวิตในโลกมืดเนี่ยมีความยากลำบากเพียงใดไม้เท้าขาวจึงเปรียบเสมือนกับสิ่งที่ทดแทนดวงตาของคนตาบอดที่จะนำพาเขาเดินทางไปประกอบอาชีพทำกับข้าวนวดแผนไทยขายลอตเตอรี่หรือแม้แต่เรียนหนังสือก็ตามตอนนี้ประเทศไทยมีคนตาบอดกว่า สองแสน คนและยังมีคนตาบอดกว่า สองหมื่น คนที่ยังคงขาดแคลนไม้เท้าขาวสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยจึงขอเป็นสะพานบุญเชิญทุกคนร่วมสร้างแสงสว่างในหัวใจด้วยการซื้อไม้เท้าขาวให้คนตาบอดใครที่อยากร่วมสร้างบุญมหากุศลในครั้งนี้นะครับสามารถโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานีเลขที่บัญชี หนึ่งศูนย์เก้า ขีดหนึ่ง ขีดเก้าเจ็ดห้าเก้าเก้า ขีดสี่ ประเภทบัญชีออมทรัพย์ชื่อบัญชีคือกองทุนส่งเสริมการใช้ไม้เท้าขาวสำหรับคนตาบอดแห่งชาติหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า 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 สี่ หก หก ห้า หก หรือ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หก หก เก้า แปด แปด ครับหรือแอดไลน์ก็ได้นะครับ แอท ที เอ บี ซี สองศูนย์หนึ่งหก หรือง่ายๆสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ก็ได้เช่นกันนะครับหรือจะหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปหน้าจอตรงนี้ไว้ก็ได้เช่นกันครับไม้เท้าขาวนะครับอันละหกร้อยบาทหรือจะร่วมบริจาคตามกำลังจิตศรัทธาก็ได้ครับร่วมด้วยช่วยกันบริจาคเพื่อสร้างโอกาสทางสังคมเพื่อคนตาบอดสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้โดยไม่ต้องเป็นภาระของใครทั้งสิ้นพักกันสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวกลับมาอยู่ด้วยกันต่อช่วงหน้ากับ Club Friday Show ครับ
ในโลกนี้
เป็นช่วงที่แบบแย่มากๆแล้วบางทีเราก็จะกอดกันสองคนนะเราไม่รู้เราจะอยู่กันยังไงทั้งสองคนตอนนั้นอะ
ก็จะคือ อุ้ยพูดแล้วจะร้องไห้อ่ะไม่ คือมันแย่มากจริงๆป๊าไม่เคยเห็นป๊าเป็นแบบนี้มาก่อนมันแบบมันทำร้ายจิตใจเรามากเราเสียเขาไปได้จริง
It's okay. Yeah.
เพราะรักก็คือรัก